เฮ้ยดูดิ อันนี้น่ากินอ่ะ ที่ตลาดมีนะไปป่ะ มีเหรอ อืม
เอ้ยเฟรมไปหาอะไรกินกันบ่
ไป
ไป
อันนี้เหรอ ร้านนี้แหละ แตงโมเท่าไหร่คะ ยี่สิบห้าบาทค่ะ เอาแตงโม
ซึ่งอันนี้ได้มงน้อง
อ๋อ
ฝรั่งเลย
มือแล้วเล็ก ลูกมุด
เมื่อกี้ เมื่อกี้มันเท่าไหร่นะ ยี่สิบหรือยี่สิบห้า
อันนี้แตงโมอ่ะยี่สิบห้า
เอาให้ไปห้าสิบไปใช่ปะ
อืมทำไมอ่ะเกินเหรอ
ทอนเกินอ่ะ เอาไปคืน
นักเลย
คะทอนเกินค่ะ ค่ะ ได้แล้ว
เฮ้ยเจอตังค์ว่ะ
เฮ้ยเจอตังค์
เฮ้ยเจอตังค์นี่ว่ะ
เราเห็นไม้กับปลาทำหล่นอยู่เมื่อกี้
งั้นเราเอาไปคืนกันไป
ไป
เฮ้ยเรา เราเจอตังค์อ่ะของของเธอสองคนป่ะ
น่าจะใช่อ่ะ
เราเจอที่ตลาดมันตกอยู่
ขอบคุณนะแต่ว่าเมื่อกี้สะดุดอะไรหรือเปล่า
ไม่ไม่ได้ดูได้
โอเค ขอบคุณนะ
คิดที่ได้ถ้าเราเก็บของได้เราควรที่จะคืนเจ้าของเพราะว่ามันอาจจะเป็นสิ่งที่จำจำเป็นต่อเขาครับ
พลเมืองที่ดี หมายถึง ผู้ที่สามารถปฏิบัติหน้าที่ที่ต้องทำและควรทำได้อย่างครบถ้วน สอดคล้องกับหลักธรรม วัฒนธรรม ประเพณีที่ได้กำหนดไว้ มีความกระตือรือร้นที่จะเข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาต่างๆ ไม่ล่วงละเมิดสิทธิเสรีภาพของบุคคลอื่น ถือว่า พลเมืองเป็นส่วนสำคัญของสังคม ทุกสังคมต่างต้องการพลเมืองที่มีคุณภาพเพื่อพัฒนาสังคม